สิ่งที่ทำให้คอมพิวเตอร์ของเราสัมผัสกับพลังงานไฟฟ้า หรือไฟฟ้า คืออาหารของคอมพิวเตอร์ ก็ต้องผ่าน power supply สวยเชียว งานจาก Aerocool แทน RGB 750 วัตต์ 80 พัทบลอน อีรุ่นลัก มีแสงแสงมันจะขึ้นมาตรงเนี้ย สวยเลยอะขึ้นมาตรงนี้อย่างสวยเลย อ้าว เดี๋ยวแพ็คไปให้นะครับ อย่างดี ว่าจะไม่ขาย power supply นะ แต่ power supply เข้ามาเฉยเลย โดยบังเอิญและสวยด้วย ก็ขายเลย จริงๆก็ซื้อมากะว่าเอาไปใช้เองสำรองอะไรเงี้ยเผื่อประกอบคอม นู่นนี่นั่นใช่ปะ ขายเฉยเลย งานสวยแสดงว่าเข้าตากรรมการลูกเนี่ย เข้าตาผมด้วยแหละ เทสให้อย่างดีแล้วนะครับ เข้าตากรรมการเลย แค่ชื่อแบรนด์ก็ นะ คุ้นหูกันดี Aerocool แต่ว่าแค่ชื่อแบรนด์มันไม่เพียงพอนะครับ มันต้องสัมผัสเอง ผมเนี่ย ชอบการสัมผัสด้วยตัวเอง ต่อให้แบรนด์แข็งแกร่งแค่ไหนในรุ่นใดๆ ถ้าเราได้สัมผัสเราก็จะแบบ โอ้ Before they turn off all the light I want to read you your wrong or your right ช่างดีจริงๆ สรุปดราม่าเรื่อง Seven Day ในใจนะครับดราม่าส่วนตัวผมเองคนเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับใคร เกมเป็นเกมที่ดีเลยสนุก แต่ Utility อะไรให้ใช้ Single Core เล่นต่อให้คอมแรงอ่ะ แล้วผม test คอมเป็นแบบ test คอมขายอ่ะ คอมแม่งแรงแค่ไหนแม่งใช้ได้ Single Core ปวดหัวเลย แต่ตอนนี้ก็ เพื่อนก็เล่นกันอยู่ด้วย แล้วก็เช่าซื้อไปแล้ว คือถ้าคุณ สร้างบล็อกสร้างบ้านอยู่ด้วยกันเยอะๆ มันใช้ single core อ่ะ คิดดูดิ จะบ้าเหรอ ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเดี๋ย อ่านในกระทู้ดิโอ้ยมีแต่คนชอบเกมนี้รักเกมนี้แต่ทุกคนยอมแพ้เพราะอะไร เพราะ lag เพราะเป็น single core คล้ายๆ Ragnarok ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจคิดว่าเครื่องยิ่งแรง ก็จะไม่กระตุกเลยไม่ใช่นะ Ragnarok ถูกออกแบบมาให้ ใน กี่บล็อกไม่รู้ ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆที่พื้นอ่ะ12 บล็อกมั้งให้สามารถ มีการโหลดหรือทรัพยากรเอฟเฟกต์ได้เท่าไหร่ เกินนั้นไม่ได้ก็จะเกิดการ lag หรือเอฟเฟกต์เกิดอาการหลอนอะไรเงี้ย โอ้โหมันเป็นที่เขาเรียกว่า utility ในปัจจุบันก็จะเป็น engine ใช่ไหม ตอนนี้ก็จะมีการใช้ Unreal Engine อย่างเงี้ย เกมสมัยใหม่มันรับ core กับ thread ได้เยอะอย่างเงี้ยมันก็ support มันก็ยิ่ง FPS สูงเล่นลื่นนู่นนี่นั่นถ้าคอมแบบ มันใช่ต่อกันอ่ะ เออ แม่ เราก็ นะ ไม่ด้วยความไม่รู้แล้วก็ให้พี่ชายผมเนี่ยไปซื้อ 7 Day มา ซื้อมาได้ไม่กี่วันเองซื้อตอนราคา800กว่าบาทด้วย ทำไมเขาไม่แก้มันอ่าน4 core ก็ได้อ่านไม่ได้ใช่ core เดียวอะ core เดียวมันเกินไปถูกป่ะ <laughs> แล้วยังน้อยๆ4 core 6 core ก็ได้ เพราะเกมก็ยังพัฒนาอยู่เวอร์ชันใหม่กำลังจะออก มี DLSS ออกมาด้วยนะแบบว่าเปิด DLSS ใช้ได้แต่มันก็ไม่ได้ใช้เรื่อง core CPU อยู่ดี ถูกป่ะ เราก็ test คอม เราก็หวังจะเล่นสนุกด้วย test คอมไปด้วยแม่งใช้ศักยภาพไม่มากพอไม่สะใจอ่ะ คอเดียว เวลาซอมบี้ไม่เดินที่โล่งๆแม่ง FPS ก็ขึ้น คิดดูดิใส่ 4080 Super อะ frame drop อะ ดูได้เลยครับในช่องผมเนี่ยแหละ คนติดตามจะ 2,300 เมื่อไหร่นะ ดีใจจังเลย ค่อยๆไปค่อยๆไป ปรึกษาเรื่องคอมได้ครับ ส่วนน้องที่จะแจ้งว่าจะมารับอะไรนะ Z390i ใช่ป่ะ ก็อย่าลืมเล่นเกมด้วยกันนะราคาพิเศษให้ มีราคาพิเศษให้เลยอันนี้มันนี่ลงไม่ได้ว่ะ ทำไงดีวะ เปลี่ยนอันเนี้ย แล้วก็น้องที่จะมารับ H310M ก็ มาเล่นเกมด้วยกันนะ เข้า Discord มา พูดคุยกันนะ ประมาณนี้ อันนี้มันแทบจะปิดไม่ได้อยู่แล้ว แสดง power supply ออกเฉย แต่มันสวยนะ นี่คิดดูดิ นี่ขนาดพยายามกะให้พอดีนะ ยังมีป่องๆนิดนึง แต่มันเป็นที่ bubble นะฮะ กดลงไปได้ แต่แพ็ค bubble เยอะไปหน่อย เยอะไปประมาณ กี่มิลวะ สัก 5 มิลลิเมตร มันก็อยู่งี้ ทำให้ไม่สวยงามนิดหน่อย แต่ยังคงความแข็งแรงแน่นอน เพราะเป็นเนื้อ bubble และข้างใต้เป็นกระดาษ สามารถกดลงไปได้ มันจะยวบลงไปยืดหยุ่น ไม่ได้บีบอัดแบบแข็งแกร่ง เอ้ย ไม่ได้แบบ ไม่ได้เนื้อแข็ง สามารถยืดหยุ่นดู ยืดหยุ่น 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 เห็นไหม เสร็จ เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณที่รับชมมากครับ ก็ งงกับเรื่อง Seven Day to Die มาก ไม่รู้เอาไงเนี่ย จะเปลี่ยนเกมเล่น หรือจะไปต่อ จะไปทำเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย ทำเซิร์ฟเวอร์ก็ไม่ใช่ง่ายอีกอะ มีเรื่องจุกจิกมากมาย โอเคครับ บ่นเสร็จแล้ว สวัสดีครับ